สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Midfield ครับ วันนี้ Midfield จะมารีวิวเกมกระดานที่ชื่อว่า Survive ครับ หรือชื่อภาษาไทยชื่อว่าเกมหลบหนีข้ามมหาสมุทร ก็คือแนะนำอายุขึ้นไปก็คืออายุ
อืม
14 บวกขึ้นไปครับ แต่ Midfield เล่นตั้งแต่อายุยัง 7 ขวบอยู่
แสดงว่าไม่ยากเนาะ
แสดงว่าไม่ค่อยจะยากมากเท่าไหร่ครับ
โอเค
ก็คือผู้เล่นก็จะมี 2-4 คนครับ
อ๋อเล่นได้ตั้งแต่2 ถึง 4 คนเนาะ
ใช่ครับ
โอเคใช้เวลานานไหม
ใช้เวลาสัก 45 นาที
ก็ไม่นานมากเนาะก็สนุกเนาะ
ก็สนุกอยู่
โอเคเราเปิดกล่องมาดู เปิดกล่องปุ๊บในกล่องมาจะเจออะไรบ้าง
เปิดกล่องมาดู จะเจอแผ่นมหาสมุทรครับ ซึ่งจะมีเกาะอยู่
อืม
4 เกาะ แล้วก็จะมีจุดของมังกรอยู่ 5 จุด
อ่าจุดประสงค์ของเกมคือยังไงนะลูกเราต้องหนีจากเกาะใช่ไหม
ใช่ หนีจากเกาะไปยัง 4 เกาะนี้
ไปยังชายฝั่งสี่อันที่ปลอดภัยนะแล้วเราค่อยมานับคะแนนกันใช่ไหมเรามาดูในกล่อง เดี๋ยวป๊าป๊าจะขอถามเนาะว่ามันคืออะไรบ้างไอแผ่นๆแบบนี้มันคืออะไรในกล่องเนี่ย แผ่นๆนี่คืออะไรบ้างนะเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้จะเป็นแผ่นทราย แผ่นป่า แล้วก็แผ่นภูเขา
พวกนี้คือเราเอาไปทำอะไร
พวกนี้ก็คือเราจะเอาไปเรียงบนนี้
ให้มันเกิดอะไรขึ้น
ให้มันเป็นเกาะ
โอเคโอเคแล้วยังไงนะแผ่นนี้
ในข้างหลังของแผ่นทุกแผ่นจะ
มีผลของมันใช่ไหม
มีผลของมันอยู่
เออซึ่งแต่ละผลก็จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายเนาะว่ามันคืออะไรบ้างโอเค
ใช่
นี่คือแผ่นดินเนาะมีสามแบบใช่ไหมสรุปอีกทีมีพื้น
ทราย
มีพื้นทรายมี
ป่า
ป่าแล้วก็มี
ภูเขา
ภูเขานะโอเคถัดมาไอตัวคล้ายๆคนพวกนี้มันคืออะไร
มันคือนักสำรวจ
นักสำรวจจะมีเริ่มแรกมันจะมีสี่สีเนาะ
ใช่
สีละ
สีละ 10 ตัว
อ่านักสำรวจพวกนี้ที่เราจะต้องช่วยเขาใช่ไหม
ใช่ครับช่วย
ต้องช่วยเขาขึ้น
ขึ้นฝั่งสี่ฝั่งนี้
ให้ได้นะ ให้ได้มากที่สุดแล้วมันจะมากที่สุดแล้วจะชนะกันได้ยังไงเราจะรู้ได้ไง
ให้ได้มาก จะนับผลคะแนนตรงที่อยู่ข้างใต้ตัวนักสำรวจ
ที่อยู่ อ๋อ อ๋อแต่ละนักสำรวจจะมีคะแนนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ครับ
บางคนก็คะแนนน้อยบางคนก็คะแนนเยอะ
คะแนนเยอะ
ใช่เราต้องพาเข้ามาเนาะโอเคอันนี้คือนักสำรวจเนาะมีสี่สีปุ๊บเสร็จแล้วอ่ะมาดูเอ๊ะไอ้นี่หน้าตาประหลาดประหลาดพวกนี้มันคืออะไร
มันก็คือสัตว์แต่ละชนิด
โอ้มันคืออะไรบ้างลองให้อธิบาย
อันนี้คือ
อ๋อมังกรที่เราพูดถึงใช่ไหม
มังกร ใช่ครับ
มันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะเมื่อกี้นี้
มันจะอยู่ตรงจุด
จุดที่มันมีสัญลักษณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ สัญลักษณ์ของมังกรอยู่
มังกรมันพิษสงมันยังไงบ้าง
ที่ส่งมันก็คือถ้าเกิดมีเรืออยู่นี้แล้วก็เรืออยู่ตรงนี้แล้วก็มีนักสำรวจอยู่
อืม
บนเรือ
อืม
มันก็จะเดินมาแล้วก็ทำลายแล้วก็กิน ทางลายเรือแล้วก็กินนักสำรวจเข้าไป
ใช่ก็คือมังกรนี่ก็กินเรือเลยจมเรือเลย
จมเรือเลย
คนด้วย
คนด้วย
เหมือนมังกรจริงๆเลยว่างั้นเถอะเจอปุ๊บตายแน่นอนใช่ไหมโอเคสัตว์ถัดมา
ใช่ สัตว์ถัดมาก็คือ ฉลาม
ฉลามนี่ยังไงนะ
ฉลามนี่ก็คือ ถ้าคุณเคยอยู่ในน้ำอยู่ในทะเลอยู่ มันก็จะเข้ามากิน
อ๋อถ้าเราลอยคอในน้ำนะ
ใช่
เราจะโดนฉลามกินเหมือนของจริงเลยนะ
มันของจริงเลย
แต่ถ้า
แต่ถ้า นักสำรวจอยู่บนเรือก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น
อ๋อจะปลอดภัยนะถ้าอยู่บนเรือจะปลอดภัยสัตว์อันดับสุดท้ายก็คือ
จะปลอดภัย
นี่
วาน
นี่เลย วานนี่ยังไงนะ
วานนี้ก็คือจะเดินเข้ามาหาเรือแล้วก็ทำลายเรือแต่จะไม่กินนักสำรวจ
อ๋อวานเขาจะใจดีนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาจะทำลายแต่เรือนะโอเคนี่
ถ้าเดินมาหาคน นักสำรวจที่อยู่ในทะเล มันก็จะไม่ทำอะไรสักอย่าง
อ๋อโอเค
ก็จะแค่เดินมาหาเฉยๆ
โอเคอ่ะ อีกหนึ่งอย่างก็คือที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนาะ
ก็คือ
นี่คือเรือใช่ไหม
เรือ
เรือนี่ยังไงนะเรือมันจะ
เรือจะใส่นักสำรวจได้
ไม่เกิน
3 คน
สามคนแล้วใครจะเป็นคนบังคับเรือ
ถ้าเกิดอันนี้นะมีสีขาวเยอะกว่าสีเหลือง สีขาวก็จะเป็นคนบังคับเรือ
โอเคโอเคอ้าวอันสุดท้าย
ก็คือลูกเต๋า
ลูกเต๋าไปแล้วทำอะไร
ลูกเต๋าเอาไว้ทำหลังจากที่เราเล่น3 action ของเราแล้วก็เปิดแผ่นเสร็จแล้ว เราก็จะโยนลูกเต๋า
โอเค
อย่างเช่นโยนได้หน้ามังกรแบบนี้ เราก็จะสามารถ เคลื่อนย้ายมังกรให้ไป กินนักสำรวจแล้วก็ทำลายเรือตรงนี้ได้
ใช่ส่วนวิธีไอความสามารถในการเคลื่อนย้ายมังกรแล้วก็ฉลามอะไรเนี่ยเราดูได้ตรงนี้ใช่ไหมเขาจะเขียนบอกใช่ไหมเขาบอกว่ายังไงนะมังกรเคลื่อนที่ได้
ใช่ครับเขาจะเขียนบอก มังกรเดินได้0 ถึง 1ช่องครับ
แล้วมันจะทำอะไร
แล้วมันก็จะ ทำลายเรือแล้วก็นักสำรวจ
โอเคแต่ถ้าเป็น
แต่ถ้าเป็นฉลาม
คือตัวนี้นะ
จะทำร้ายคนหรือกิน คน
เดินได้
ที่ เกิดที่อยู่ในน้ำ
อืม
แล้วก็เดินได้0 ถึง 2ช่อง
ตัวถัดไปนี่ไงเขาเขียนบอกอยู่
ตัวถัดไปก็คือวาฬเดินได้0 ถึง 3ช่อง
โอเคต่อไปเราจะมา set up เกมกันดีกว่าเนาะ
Set up เกม
pause ไว้ก่อน เรามา set up เกมเรียงเลย
อย่างมั่วๆเลย
เรียงเรียงมั่วๆเลย
โอเคครูป๊า